พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่
รับ
พวกเรา
ะ แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนถามก่อนยังไงอาทิตย์ที่แล้วนี่คือทิ้งเลยอะปล่อยให้พี่กับแพมอยู่กันสองคน
คือไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ดีไม่ต้องมาบ่อยๆก็ได้นะ
อ้าว งง โอ้โหสองคนไม่คิดถึง
มีความสุขดี
ทำอย่างนี้ได้ยังไงสองคนไม่คิดถึงแต่คุณผู้ชมคิดถึงผมใช่ไหมครับทางไหนดีกล้องไหนดีจ้า
ไม่มีเสียงอะไรตอบออกมาเลยจากทางกล้อง
แสดงว่าถ้าเขาตอบได้เขาบอกว่าไม่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่ได้คิดถึงหรอกค่ะแล้ววันนี้ยังไงวันนี้ยังไงคุณแพม
เห็นไหมรู้ตัวด้วยวันนี้ยังคงแจกเหมือนเดิมนะแล้วแจกเป็นของรางวัลใหม่ด้วยค่ะวันนี้เป็นเตาอเนกประสงค์มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูค่ะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะสแกน
เออ
QR Code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรมาได้เลย
โอ้โหสุดยอด
ค่ะแล้วยังวันนี้ยังไงคะข้างหน้านี่โอ้โห น่ากินมากเลยอะ
น่ากินไหม
สุดยอด
บอกเลยว่าใครชอบกินข้าวซอยห้ามพลาดจริงๆ
อืม
ร้านนี้นอกจากข้าวซอยแล้วมีอาหารแนวฟิวชั่นด้วยและไม่พอค่ะถ้าไปที่ร้านบรรยากาศมีเพลงเพราะๆให้ฟังนี่
โอ้โห นี่ครบเลย
ถ้าอยากใช่ไหมงั้นถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ครบมาก
ไทยแซ่บ
ชวนไปทานข้าวซอยรูปแบบใหม่ ที่ร้านปล้ำแรงแป้งรัม ร้านเด็ดย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ร้านอาหารที่คุณแป้งปล้ำแรง ตั้งใจเปิดให้ลูกค้าได้มาทานอาหารอร่อยไม่ซ้ำใคร ด้วยสูตรเฉพาะของทางร้าน เมนูเด็ดต้องยกให้เมนูข้าวซอยสไตล์ฟิวชั่น อย่างเมนูข้าวซอยสตอกุ้ง ที่จัดเต็มเครื่องแน่น ๆ รสชาติเข้มข้น อร่อยไม่เหมือนใคร ยังมีเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำยาปู หรือใครที่อยากทานเมนูอาหารจานเดียว ขอแนะนำข้าวหมูอบและข้าวแกงกะหรี่ไก่ ส่วนวันนี้ทางร้านจะมีเมนูเด็ดอะไรมาให้ชิมบ้าง ไปชมกันเลยจ้า
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่แป้งปล้ำแรงนะคะเจ้าของร้านปล้ำแรงแป้งรัมค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนจะไปถามจุดเด่น
ค่ะ
ถามถึงชื่อก่อนดีกว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมชื่อแบบยาวแล้วแบบเอ้ยมันผวนกันไปผวนกันมา
คือ คือปล้ำแรงเนี่ยเป็นชื่อวงดนตรีที่พี่แป้งเป็นคนที่ทำวงดนตรีขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ส่วนแป้งรำเนี่ยเป็นชื่อตัวเอง
อ๋
ก็เลยอยากให้
อืม
อ
คนที่เข้ามาทานเนี่ยจำทั้งสองเรื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องของบทเพลงวงดนตรีความสนุกแล้วก็ความเป็นตัวตนที่แป้งด้วยครับ
เออ
นี
นี่่ถ้าอย่างนั้นต้องถามถึงจุดเด่นของร้านเราหน่อยครับพี่แป้ง
คือพี่แป้งเนี่ยเป็นคนหลงใหลได้ปลื้มข้าวซอยแล้วไปกินมาทั่วทิศทั่วโลกแล้วค่ะ
เออ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าฉันจะทำข้าวซอยฉันจะเป็นคนที่ทำข้าวซอยหลากหลายรูปแบบค่ะ
หลากหลายรูปแบบ
เขาเป็นฟิวชั่น
ใช่
มีอะไรบ้างพี่แป้งคะ
อย่างอาทิเช่นอย่างจานนี้ค่ะ Proudly Present นะคะข้าวซอย น้ำพริกกะปิชะอมสตอกุ้ง
โอ้โห
ฮะ
นี่มันจานเดียวกันเหรอคะที่พูดมา
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ชื่อหรือบอกส่วนผสมครับ
ทั้งหมดเลยค่ะทั้งสองอย่าง
อ๋อบอกทั้งหมดเลย
นะคะ
นะครับโอ้มันเป็นยังไงบ้าง
มันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วแล้วมันกลมกล่อมนะคะ
เออ ครับ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะบางคนบอกว่าอุ้ยต้องเกิดว่าถ้ากินมีน้ำเยอะไป
ครับ
นี่ข้าวซอยบกค่ะ ข้าวซอยบก
คือ ข้าวซอยบกเป็นยังไงครับคืออะไรครับ
มันจะกลมกล่อมเพราะว่าเรานำเส้นเนี่ยไปเคล้ากับน้ำมันงาเครื่องปรุง
เออ
อ๋อ
ก่อนแล้วเวลาคุณทานคุณค่อยราดน้ำลงไป ฉ่ำๆจุกๆค่ะ
โอ้ แล้ว ก็คือมาแบบแห้งก่อนแต่อยากราดน้ำปุ๊บราดเองได้
ใช่ค่ะ
สงสัยนิดเดียวค่ะพี่
เออ
ค่ะ
แป้งต้องเป็นข้าวซอยเพราะว่าพี่แป้งเป็นคนเหนือเหรอคะ
พี่แป้งเป็นคนเหนือความคาดหมายค่ะน้องน้ำฝน
อุ๊ยตาย
โอ้โฮ
เหนือความคาดหมาย
จะบอกว่าจริงก็ใช่นะผมว่าเออจริงๆนะแสดงว่า
แสดงว่าชอบ
ค่ะใช่ใช่
ชอบใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ถัดขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับอันนี้ข้าวซอยอะไรครับเนี่ย
ข้าวซอยอเมริกันค่ะจะ
หือ
เออ
มีความเป็น ไข่ดาวไม่สุกอารมณ์แบบประมาณนี้มีไส้กรอก
ข้าวผัดอเมริกันประมาณนี้
อ
ใช่ค่ะ
แต่นี่เป็นข้าวซอยอเมริกัน
ืม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮน่าสนใจ
แต่แปลกใหม่นะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถึงจะแปลกใหม่ดูเหมือนอุ๊ยอันนั้นจะเข้ากันหรือเปล่าแต่พี่แป้งคิดมานานกว่าจะได้มาเป็นแต่ละจานใช่ไหมพี่
เออมีการชิมมีการลองแล้ว
มันต้องทำให้คุณที่รักมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ผิดหวัง
อ
อืม
แล้วมันต้องบรรเจิดอย่างอาทิเช่นอันนี้ค่ะข้าวซอยกุ้งฟุตสลัดอันนี้ข้าวซอยถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าฉันอย่างเดียวแล้วจบอันนี้มหากาพย์ค่ะ
า อืม
มหากาพย์
มี everything จริงกับเบล
คือ
โอ้โฮ
รวมเลยเหรอครับ
ต้องค่ะ
เอาแบบไม่ต้องเลือกอยากได้อะไรของร้านนี้ใส่ให้หมดในชามนี้เลย
ใช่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 
แต่ผมเห็นถึงจุดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของการทำแบบเพื่อสุขภาพด้วยเหรอครับ
ในส่วนของน้ำมันที่เราใช้ทอดเกี๊ยวก็ดีนะคะ
อืม
อืม
อะไรก็ตามเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของความเป็นสุขภาพเครื่องปรุงน้ำใช้หญ้าหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเน้นว่าคนที่มาทานเนี่ยเขาจะไม่ได้บำรุงแค่อาหารตัวแต่ต้องบำรุงอาหารจิตวิญญาณด้วย
อืม ครับ
นี
เออ่นะด้วยความเป็นศิลปินของเราก็ต้องมีเรื่องของจิตวิญญาณเข้ามาแต่อยากทราบราคาเริ่มต้นของข้าวซอยประมาณเท่าไรครับ
ยังไงล่ะ ต้องค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นข้าวซอยไก่เพนๆเรียบๆเนี่ยเริ่มต้นที่60
ครับ
บาทก็อิ่มได้เส้น
60บาทก็อิ่มได้
อ๋อ
เติมได้ไม่อั้นน้ำเติมได้ไม่อั้น
ฮะ
เฮ้ย
ใจดีไปไหน
เออ
ใจดีไปไหน
นั่นน่ะสิพี่นี่เสียงหลงเลยเนี่ย
ไม่รู้
เสียงหลงกันเลยทีเดียว
เอ๊ะทำไมมีมอนด้วยนะคะ
เออ
<laughs> นะครับอันนี้เป็นข้าวซอยเนาะแต่ที่
ค่ะ
อ๋อ
ร้านมีขนมจีนด้วยเริ่มต้นให้เราหน่อย
มีทั้งขนมจีนซาวน้ำซึ่งหาทานยาก
โอ้ยากมาก
ทานที่เท่าไหร่ยังไงไม่รู้แต่ที่นี่80 บาทคุณ
80 บาท
อ๋อ
อลังเวอร์ซาวน้ำน้ำเงี้ยว
โอ้โฮ น้ำเงี้ยวก็มี
น้ำยาปูเป็นตอนๆ
โอ
โอ้มี
๊
นะคะใช้ปู
น้ำยา
ย
ทะเลเป็นตอนๆกุ้งสะดุ้ง
ให้ปูแบบนี้จริงๆเหรอพี่
นะคะ ขนลุกค่ะ
อุ๊ยปูก้อนเลยล่ะ
ขนลุกเลยจริงๆ
แล้วชุดนี้นะคะ279 บาทเติมได้ไม่อั้น
ฮะเติมทั้งน้ำยาด้วยเหรอครับ
ยกเว้นปู ยกเว้นปูน้ำยาได้หมดเลยยกเว้นปูที่เติมไม่ได้คุณ
อ๋อ
อา
สามารถขอเส้นเพิ่มได้ผักเพิ่มได้เป็น
อ๋อ
<gasps>
unlimited
โอ้โฮ
อีกนิดหนึ่งคือจะบุฟเฟต์อยู่แล้ว
นั่นสิ
นะจริงๆน่ารับประทานมาก
อามาทางฝั่งนี้บ้างถ้าพูดถึงเรื่องข้าวที่นี่ก็มี
เออ
ข้าวอันนี้นะคะอันนี้เป็นฮาวาย
ค่ะ
5O ข้าวผัดสับปะรดนะคะมีเครื่องปรุงที่มันแบบเด็ดดวงค่ะซึ่งอยู่หน้าน้องน้ำฝนแล้ว
เออ
ต้องชิมแล้วอยากรู้ว่าเป็นไง
นะคะ ที่แป้งเห็นกลืนน้ำลายมาหลายรอบแล้วค่ะ
นี
จริงค่ะพี่ต้องถึง่เวลาของฝนสักทีตอนนี้มา
จริงๆนะระหว่างนี้ผมขอชื่นชมหน่อยนะคือเรื่องตอนเที่ยงเนี่ยผมมีโอกาสได้ลองทานข้าวซอยแบบตัวธรรมดาเลย
ค่ะ
แต่เขาเรียกว่าน้ำซุปของเขาเนี่ยข้าวซอยเข้มข้นืมาก
อ ม
ค่ะ
และเส้นของเขาก็จะมีความนุ่มที่เฮ้ยมันมีความเหนียวนุ่มหนึบ
คุณป๊อปปี้ เด็กไป
เอ้ยเด็กไปเหรอ
รุ่นคุณเนี่ยต้องทานนี่เลยเกี๊ยวซ่าข้าวซอยไก่ฉีก
ไอ้ยะ
ดีไซน์ให้
เอางี้ ระหว่างนี้ให้พี่ฝนบอกก่อนรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองชิม
คุณผู้ชม
เป็นไงคะ เป็นยังไงบ้าง
มันจะอารมณ์เหมือนเราทานข้าวผัดแต่ว่ามันได้รสชาติที่มันแบบกลมกล่อม แล้วก็มีเหมือนเนื้อไก่ที่มันนุ่มมากเลยพี่
ใช่ค่ะ
นุ่มแบบโอ้โฮ
มันมีเคล็ดลับทุกๆอย่างค่ะแม้กระทั่งชีวิตเรานะคะในขณะที่เราคุยกันเราได้ยินเสียงคนกินของอยู่ตรงนี้นะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
เป็นไงฮะ
อันนี้คือเมนูนี้ไม่มีที่ร้านใช่ไหมคะ
อันนี้ดีไซน์เลย
พิเศษเพื่อเขา
หลังจากคุณป๊อปปี้ปั๊บตอนนี้บรรจุเข้าในเมนูทันที
อื้อฮือ
อ๋อเป็นไงบ้างคะ
เป็นไง
อร่อย
เอาจริงๆดีๆดีๆ
เป็นเกี๊ยวซ่า ยิ่งดีดีเลยอร่อยจริงๆครับ แล้วก็มีความแบบน้ำข้าวซอยอะ
เออ
มันดูเหมือนจะไม่เข้ากัน มันดันเข้าไปอยู่ข้างใน
จริงจัง
กินแล้วมัน
จริงจัง
ซึมซับความอร่อยความเป็นจิตวิญญาณของพี่มากเลย
นั่น
อร่อย เฮ้ย
อะมาต่อกันที่ข้าวค่ะอันนี้ข้าวอะไร
อืม
ข้าวผัดรถไฟไปน้ำตกค่ะคุณต้องแจ้งนะคะคุณจะไปไซโยก
คะพี่
เออ
จะไปแองกาล่าคุณจะต้องบอกนะคะเพราะว่าดิฉันจะต้องแบบปรุงเนื้อหมูซึ่งมาทำน้ำตกข้างบน
น้ำตก อืม
อืม
ค่ะ
มันจะตัดความเลี่ยนออกไป
อ
อืม
นะคะข้าวผัดรถไฟที่เราเคยกินตาม
ืม
บนรถไฟทั่วๆไปอะค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดหมูข้าวหมูธรรมดา
ข้าวหมูอบ
อืม มีของธรรมดาด้วยเหรอครับเนี่ย
กินธรรมดาด้วยค่ะ
โอ้ประทับใจมากเลยครับตกใจนึกว่าไม่มีแล้วนะครับเนี่ย
ดูหน้าตาไม่ใช่คนธรรมดาใช่ป่ะ
แต่ว่าแน่นอนว่าน้ำก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือน
เออ
ค่ะเพราะว่าเป็นสูตรที่
กัน
เราไปพบกับผู้ผลิตที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็บอกว่าสูตรนี้คนที่ไปป่วยเบาหวานเลยทานได้และ
ครับ
อ๋อ
อร่อยด้วย และที่สำคัญที่นี่นะคะคนตกงาน
อืม
หือ
คน
ผู้พิการนี้นะครับ
ตกงานคนยากไร้คนพิการนะคะตลอดโควิดที่เราไม่ได้ทำร้านเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเราทำเป็นร้านเป็นโรงทาน
อืม
อ๋อ
เราแจกค่ะเราดูแลคุณหมอนะคะแล้วเราก็เลยบอกคุณที่รักว่าทุกการอุดหนุนที่ร้านปล้ำแรงแป้งรัมนั้นคือการต่อยอดแบ่งปันด้วยค่ะ
อ๋
นี
น้องน้ำฝนข่นลุกเลย
อ
นอกจากได้อร่อยแล้วได้ทำบุญด้วย
ค่ะ ถูก
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ได้เลยอะพี่คือได้ความสนุกสนานใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ ใช่
จริง
เห็นบอกว่ามีวงดนตรี
ทุกเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่แป้งไม่ติดถ่ายแบบที่ไหนคุณป๊อปปี้
โอ้ยา
นี่
พี่แป้
ติดถ่ายแบบนะครับ
งก็จะจัดดนตรีที่ร้านเป็นดนตรีสด
ค่ะ
ครับ
อืม
ในร้านข้าวซอยคุณจะได้แบบชิลกับข้าวซอยอร่อยๆอาหารฟิวชั่นและนักร้องนักดนตรีฝี
เออ
ครับ
มือดีไปเล่นที่ร้าน อร่อย
สุดท้ายนี้ครับพี่แป้งบอก location หน่อย
จ้ะ
อืม
พร้อมเบอร์โทร
ร้านปล้ำแรงแป้งรัมนะคะอยู่ในซอยวัดพระเงินค่ะวัดพระเงินบางใหญ่นนทบุรีนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0867820716 ร้านอยู่ทุกๆวันจันทร์ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
นี่ครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับพี่เชนจะมีโปรส่งท้ายปีกับโกคอลลาเจนซื้อ6กระป๋องใหญ่ในราคา 2,590 บาท
ค่ะ
ตกราคากระป๋องละ430 บาทเท่านั้น
อืม
คุ้มมากๆแต่ที่ยิ่งกว่าคืออะไรครับพี่ฝนวันนี้
ตอนนี้เลยนี่หยิบไมค์แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็น
นี่
เดี๋ยวเรามาสนุกกับพี่แป้งปล้ำแรงกันเลยค่ะ
นี่
มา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 นี่เลยนี่ค่ะสาวๆมานี่มานี่ มาริการองบอกเวลาก็เตือนบอกถึงเวลาก็ต้องไป หมดเวลาแล้วมันคอยบอกหมดเวลาแล้วเตือนตลอดเสียงคุณครูคอยเตือนย้ำมาแต่ไกลพอแค่นั้นโอ้ยทุกคนนะ มันหมดเวลาวางปากกาแล้วเดินขึ้นมามองเขาเดินไปฉันก็คอยอีกหน่อยและฉันก็คอยอีกหน่อยคุณครูใช้ตามองมาส่งสายตาอย่าทำอย่างนั้นบางทีบางครั้งต้องหยุดบางทีบางครั้งต้องหยุดบางทีบางคราวเราต้องเข้าใจในเงื่อนไขของเวลาเพราะทุกคน เราเหมือนกันเราไม่ได้มีเวลามากพอจะทำถึงแม้มันยากต้องทำใจมันก็ต้องทำใจได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันถึงแม้มันยากต้องทำใจมันก็ต้องทำใจได้แค่ไหนก็แค่นั้นหมดเวลา วางปากกานะ มันหมดเวลา จงเดินออกมาล้านลามันหมดเวลา ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะวันนี้จากร้านดินเผาโบราณใครกำลังมองหาหม้อจิ้มจุ่มนี่แบบนี้เลยมี2ขนาดใครอยากได้บอกเลยนะราคาเริ่มต้นนะ130บาทเท่านั้น
ค่ะ อา อันนี้หม้อจิ้มจุ่ม
นี่มี
130เอาไปทำจิ้มจุ่มกินที่บ้านฟิน
ฟินแน่นอนค่ะหรือว่าจะเป็นอันใหญ่ก็160บาทเองเห็นไหมี่
น อันนี้ 160ใหญ่เบ้อเริ่ม
นอกจากนั้นแล้วมาทางนี้โอ้โหคุ้นตาไหม
อันนี้คือเล่นตั้งแต่เด็กบอกคุณผู้ชมเลยซึ่งตอนนี้เด็กๆก็ควรจะเล่นอันนี้นะเพราะว่ามันได้ฝึกการใช้มือการทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแต่จริงๆมันสามารถทำขนมครกได้จริงแล้วก็ทำไข่นกกระทาได้ด้วยเปิด
นี่เปิด อา
นี่เป็นแบบนี้นะคะอันนี้260บาท
ถูกมาก
ถูกมากจริงๆที่ใส่ยากันยุงก็มีนะคะหรือจะใส่กำยานได้ราคาเท่าไหร่พี่ฝน
60 บาทคุณผู้ชมกว่าเขาจะทำได้เนี่ยเราต้องอุดหนุนเลยนะคะเนี่ยใส่ยากันยุงเข้าไปปุ๊บมันก็จะไม่แบบไม่เกิดไหม้อะเพราะว่าอันนี้มันเป็นดินเผา
ใช่ เนี่ยมันจะมีรูแบบนี้มันก็จะออกมาเนาะหรือจะเป็นโอ่งน้ำล่ะโอ่งน้ำก็มีใส่น้ำเย็นๆราคาเพียง340บาท
นี่ ค่ะ ใบเบ้อเริ่ม
สามารถบอกได้เลยอยากได้ขนาดไหนใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือประมาณนี้ก็กำลังดีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกาน้ำร้อน มีชุดเด็กเล่นหม้อดินเผาด้วยนะ
อันนี้ของเด็กเล่น
น่ารักมากเลยอ่ะหรือว่าถ้วยรูปต่างๆส่วนราคาอย่างที่บอกไปคือเริ่มต้นที่20
อืม
บาทเท่านั้นมันมีหลายขนาด
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วทางร้านเขาจะมีแบบทำผลไม้เป็นผลไม้ปลอมนะแต่เหมือนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
อา ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะมีขายด้วยแล้วก็แบบเนี่ยอย่างอันเล็กๆอย่างงี้ที่แพมถืออยู่สิ
60 บาท
60 บาทเหรอ
ถูกมากเลยแล้วเหมือนจ้ริงมากเลยนะแล้วก็มีแบบเป็นผลไม้ให้เลือกเยอะเลยลิ้นจี่อะไรก็มีหมดใครต้องการแบบไหนยังไงติดต่อมาทางนี้เลยนะคะเพราะว่ามีโปรโมชั่นส่วนลด
โอ อืม
5% ไปเลยค่ะสนใจสั่งซื้อโทร
ค่ะ
081 9205860 นะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซบแล้วนะคะ เดี๋ยวป๊อปปี้จะมาแจกของรางวัลค่ะ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
มาเลยครับ สำหรับผู้โชคดีของเราในวันนี้นะฮะแหมรายชื่อส่งมาได้อีกบอกเลยนะครับว่าชื่อเนี่ยอยู่กับเราเป็นเดือนเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เป็นคุณเพ็ญพัชกุลค่ะ
นี่นะฮะด้วยวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายนะครับก็รับของรางวัลไปเลยส่วนละครค่ำคืนนี้ก็ต้องติดตามชมเช่นเดียวกันครับกับลายกินรีนะฮะ2ตอนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เข้มข้นมากๆนะฮะ
พลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าโอ้โฮอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันก็คือพระเอกเขาก็มาฝากฝังละครกับเราผู้จัดเขาก็มาฝากฝังเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามค่ะจนถึงตอนจบเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ถูกต้องครับผมนะถือว่าทั้งละครก็เข้มข้นของรางวัลที่เราแจกวันนี้ก็เข้มข้นเช่นเดียวกัน
ใช่เป็นของใหม่ด้วยแต่ว่าคุณผู้ชมไม่รับอ้าวจับใหม่จับใหม่มา
นะฮะ มาถ้าไม่รับสายนะครับขออนุญาตจับใหม่เลยนะฮะเอาละผู้โชคดีท่านต่อไปครับ
คุณจิริภาพรค่ะ
นี่นะฮะ ของรางวัลวันนี้นะครับก็เป็น เตาปิ้งย่าง 2 in 1 นะฮะผมว่าใครได้ไปสายปาร์ตี้นี่ต้องชื่นชอบแน่นอนและในหม้อเขานะเป็นหม้อแบ่งด้วยนะแบ่งเป็น2หม้อได้ด้วย
อืม ใช่
สามารถทานได้หลากหลายดีแล้วก็ย้ำอีกสักรอบแล้วกันนะครับกับละครค่ำคืนนี้ครับกับลายกินรี2ตอนสุดท้ายแล้วรับสายแล้วด้วย
ค่ะ รับสายแล้ว สวัสดีค่ะคุณสิริภาพรโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสตูลค่ะ
สตูลว้าววันนี้เป็นชาวใต้พี่จ๋าวันนี้ไม่รอช้าแจกเลยวันนี้รับไปเลยค่ะหม้อและก็เตาอเนกประสงค์แบบ
โอ้โห ครับ อเนกประสงค์
2 in 1 จาก Smart Home
เย
ขอบคุณมากค่ะ
้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
นะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อ
ครับ
ค่ะ
กลับไปนะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
จบจากรายการเราไปนะครับต้องติดตามกันต่อครับกับรายการข่าวสามสีตอนนี้พี่ๆเขามานั่งรอแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้คือวันที่
มีอะไรบ้างคะ
12 เดือน 12 นะฮะ คนไทยทั้งประเทศรอช้อปปิ้งกันอยู่ครับเราตามข่าวนี้มา
อ่ะจริง
และเป็นผลสำรวจออกมาว่าคนไทยระเบิดฟอร์มครับช็อปหนักสุดในรอบ 2 ปีด้วยครับ
อัดอั้น
มันเก็บกดมานานไงพี่
มันอั้นนะมันอั้นนะใช่ครับ
มันถึงเวลาต้องช็อปแล้วแหละดีแล้วล่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้เรารอติดตามข่าวสามสีด้วยแต่ว่าเรา
ครับ ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเรา
ครับ แซ่บพาซ่าสวัสดีครั
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
บ
พลาซ่า